นี่ครับเห็ดเพิงก็ได้ครับ เดี๋ยวพี่น้องนี่ เอานี่ออกก่อนนี่ครับนี่ ไปตองห้องก่อนครับ เห็ดมันค่อย บ่ซ้ำนะตองห้อง ต้องเอาตองห้องดิ
ห้องซะก่อนเนาะ
ห้องก่อนตอง เห็ดค่อยบ่ซ้ำ นี่ได้พี่น้องนี่เอามาพี่น้องมาใกล้ๆดูนี่ โอ้ยเห็ดเพิ่งดอกเหลืองงามขนาดเลยโอ้พุ่นดอกหนึ่ง นี่
พูดอีกดอกหนึ่ง
โอ้มีออกหลายอยู่ตัวนี้พี่น้องนี่ฮะนะ โอ้ยเห็ดเพิ่งอันนี้เหลืองงามเถอะพี่น้องนี่
งามครับ
เอานี่
พูดอีกดอกหนึ่ง
นี่นะนี่
อ๋อคือเห็นภาพจัง
นี่ พี่น้องกำลังเป็นจุ่มนะครับ
กำลังเกิด
ตัดออกพอดีครับพี่น้องนี่
นั่นที่ นี่นั่น
โอ้อันนั้นก็แม่นอยู่บ่ฮัน
อันก็แม่น
โอ้อันนี้เป็นอะไรนี่อันนี้เฒ่าตัวนี้ไหม โอ้ถือฝนมือซ้อนมันเฒ่านี่พี่น้องนี่
โอ้แก่
โอ้นี่พี่น้องนี่ เอามันออกหลายอยู่ตัวนี้ไหม นี่ไหมนี่ นี่นะพี่น้องนี่ นี่ โอ้ได้แกงเห็ดละมือนี่พี่น้องเลย ฝนก็ตกแห้งแห้งครับพี่น้องมื้อเช้านี่ พี่น้อง โอ้มันกำลังออก
เห็ดกำลังออก
กำลังพอดีงามนี่พี่น้องนี่ เห็ดผึ่งกำลังงามครับ เห็นล่ะนี่อยู่บ่หัน
เอาหามันก่อน
ย่างหาไปเรื่อยๆซะก่อนเนาะ โอ้ยนี่พี่น้องนี่ สองดอกงามงามครับนี่ คุณนะคู่หนึ่งเลยครับเห็ด นี่พี่น้องนี่ เอา นี่พี่น้องนี่ เห็ดผึ่งครับ โอ้ยดอกงามเลยพี่น้องนี่ เอา เสร็จละ พ่อบอทั้งคุณ พี่น้องนี่ ความเกิดอยู่ครับนี่ จีก็มีอยู่นี่ครับนี่ เป็นจีอยู่นี่ครับ จีก็เอาเลย พี่น้องนี่จีอยู่ครับ กำลังงามครับ เอิ้นเห็ดแดงครับนี่ เห็ดแดงดอกงามงามครับพี่น้องนี่ โอ้ยดอกงามเถอะพี่น้อง โอ้ โหนะ ดอกงามขนาดพี่น้อง ดึงเราว่ามันสิเอาเหมือนมาเบิดทั้งขาบัด หักกุดรถพี่น้องนี่ นี่ ครับบานเพอเวอร์อยู่นี่ครับนี่ นี่พี่น้องนี่ โอ้ยดอกงามขนาดครับ ถือฝนมือซ้อนนี่ครับ โอ้ยดอกงามนะครับเห็ดผึ่ง นี่ดอกหนึ่ง บ่ได้เคยออกก็ออกเนี่ยพี่น้อง คุณนะ โอ้ โอ้ดอกนี้ก็ยัง อันนี้ถือฝนเมื่อเช้านี่ครับแต่ว่า พอแกงได้อยู่ครับนี่ เอาไปเลยครับนี่พี่น้องนี่ ขามันนี่ ขาปลาไว้นี่ นี่ครับดอกหนึ่งบังกันนี่ได้รีอยู่นี่แหละครับ กำลังเหลืองงามกำลังออกนี่ครับนี่ นะไม่จะเห็ดเผึ่งครับ <laughs> โอ้เห็ดเผึ่งออกดอกนี่งามงามครับคุณนะ
โอ้เหลืองแท้
เหลืองงามขนาดเลยครับนี่ เฮ้ยคุณนะ
อืม
นะพี่น้องคุณนะ
อืมเกิดอยู่ดอกเดียว
ก็อยู่ดอกเดียวก็เป็น มันมีหมูเลยบ่ เอา หาไปนี่แล้วมันนักสิ ได้ดอก
อืม
นะพี่น้องนี่ ดอกงามใช่นี่ เดี๋ยวไปได้มาเดี๋ยวมาเห็นยางไก่นี่พี่น้องนี่ นี่ ยางไก่นี่ยางไก่นี่ โอ้ดอกนี่เท่าพูดอะพี่น้องคุณเป็นเสื้อเลยเนี่ยครับดอกบักใหญ่นึงนี่ โอ้ยพูดอะ พูดอะพี่น้องคุณอะ เท่าพูดอะโอ้ยเป็นเสื้อเลยครับนี่ อันนี้ กำลังออกนี่ครับนี่ คุณนะ ดอกนี้ก็ดอกงามงามนี่พี่น้องนี่ โอ้เสียดายดอกเท่าๆมันใหญ่ขนาดนี้พี่น้องนี่ นะ พี่น้อง โอ้บ่มันใบไม้ปกขึ้นบ่มันไหลกำลังออกบ่นี่ พี่น้องนี่ ปาดตีนแล้วก่อนพี่น้อง นะ ดอกงามงามเลยพี่น้องเลยนะ นี่กระต่ายน้อยผู้ขาก็ได้ เอาดอกนี้อีกก้อนนี่พี่น้องนี่ มันก็ใกล้ห้องนี่ มันกำลังออกนะครับนี่ นี่ นี่พี่น้อง โอ้ยเห็ดแหนมไปติพี่ผัด เห็ดผึ่งอีหยังนี่พี่น้องนี่นะ ดอกบางใหญ่พุ่นนะ โอ้ เห็ดผึ่งอันนี้นะดอกแข็งแข็งครับนี่ โอ้ยพุ่นนะ ปาตีนเอาก้อนนี่พี่น้องนี่ เห็ดผึ่งหยังนี่ โอ้ยดอกใหญ่ครับ พี่น้องกันนี่ นี่นะครับนี่ดอกหนึ่งนี่ เห็ดเผิ่งยังก็รายงามแท้นี่พี่น้องนี่ ทางหลังมันนี่ ปาดตินเอาแล้วครับนี่ ขาน้อยๆดอกเห็ดผึ่งดอกบางใหญ่ปัดขาน้อยครับ พี่น้องอันนี้ขามันน้อยๆนี่ ดอกแบบบางใหญ่หนึ่ง โอ้ดอกนี่เท่าทิ่มแล้วนี่ มันเปื่อยแล้วครับโอ้ได้อยู่แข็งอยู่นี่ แข็งอยู่พี่น้องนี่ อุ้ย เห็ดหนึ่งพี่น้องนี่ <laughs> ดอกขาวงามๆครับนี่ เห็ดผึ่งขาว พี่น้อง <coughs> เห็ดผึ่งขาวครับนี่ ไปหาไปเรื่อยๆนะพี่น้อง โอ้ยพุ่น นี่พี่ดอกหนึ่งพี่ ออกกันแล้วโคก เห็ดผึ้งขาวครับนี่พี่น้อง เปิดตัว เห็ดนี้มันออกใหญ่แท้พี่น้องนี่ พูดนะเน่าก็มีครับนี่ เปิดตัวเห็ดแดงอันนี้ไหม พูดนะ เปิดตัวใหญ่ครับพี่น้องนี่ บ่อนนี่มันเคยออกเห็ดแดงออกอีหลีพี่น้องมาส่องเบิ่ง เปิดพูดนะ เกือบเต็มกระตา พี่น้องเลย ว่าปาดอยู่บ่ตีนมันนี่ครับนี่ โอ้ยใหญ่ครับพี่น้อง ฝนตกใส่มื้อเช้านี่เกือบมันเน่า ปาดโต ดูนะ ดอกนี่พัดพอดีเน่าแล้วครับนี่ เป็นเสื้อพอดีนี่ครับคุณ นอนจื นอนกินครับนี่ มีดอกหนึ่ง โอ้ยดอกใหญ่ครับครับนะ ฮะเฮ็ดเสื้อปีต่อไปมันก็จะได้ออกอีกแล้วครับ เห็ดผึ่งซาดออกกับพี่น้องนี่ ครับนี่เห็ดผึ่งซาดเด่น โอ้กำลังจุ่มๆอยู่นี่พี่น้องนี่ เห็ดผึ่งซาดออก โอ้มันจะออกอีกแล้วนี่เห็ดนี่พี่น้องนี่ นี่ครับนี่กำลังจุ่มๆครับ เห็ดผึ่งซาดนี่ครับ